สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Morris นะครับ W15 นะครับ ปี 1973 นะครับ ก็อายุเยอะ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับภาคไฟฟ้า Fishman นะครับ อันนี้ก็ติดมาจากที่ญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ได้มา ปรับแต่ง balance ใหม่นะครับ ของภาคไฟฟ้านะครับ ปรับ touching ใหม่แต่ง fret ใหม่นะครับ ก็ touching อยู่ที่ 2.1 นะครับ ก็ balance ถือว่ามาดีมากนะครับ ลงสาย Olympia เบอร์ 10 นะครับ ก็สภาพก็ รอยหนักไม่มีนะครับ กับ bridge เหล็กนี้ก็ เดิมๆเลยครับ สูงมากครับ ของเดิมนะครับ ก็ลายไม้สวยเลยครับ ครับดู fret ก็แต่งใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็เสร็จหลายวันแล้วนะครับเพิ่งจะได้มา ทำคลิปลงครับ ลูกบิดก็เป็นแบบ open gear นะครับ คนลูกบิดก็อายุเยอะนะครับ ก็ อาจจะมี ฝืดบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าล็อกก็คือล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ตั้งสายแล้วก็ล็อกอยู่เหมือนเดิม คอก็มีรอยบ้างนะครับ จอยแน่น ครับ เป็น all laminate นะครับ ไม้หน้าเป็น spruce นะครับ back side ก็เป็น rosewood นะครับ อันนี้ก็ต่อภาคไฟฟ้าไว้ ตรงนี้มีรอยของเลกเกอร์นิดนึงนะครับ ลักษณะที่ว่าพ่นเลกเกอร์นะครับ แล้วก็เนื้อเลกเกอร์มากองอยู่ ไม่ได้เป็นตำหนินะครับ ลักษณะที่เนื้อเลกเกอร์มากองรวมกันนะครับ อันนี้ก็ดูง่ายๆ นะครับ ไม่ใช่ฝ้านะครับ คือเนื้อเลกเกอร์มันหนามันมากองอยู่ อันนี้ก็จากโรงงานนะครับ ที่เป็นแบบนี้ครับ คือ touching ก็เล่นง่าย smooth ทั้งคอนะครับ ครับ เสียงก็ถือว่ามาดีเลย ครับ ฟัง sustain สาย 6ครับ สาย 5สาย 4สาย 3สาย 2สาย 1ครับ sustain นิ่งนะครับ แล้วก็เสียงก็ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยว ฟังภาคไฟฟ้านะครับ ก็เปิดเสียงแค่ นิดเดียวนะครับ เพราะถ้าเปิดแรงเวลาอัด มันจะเสียงมันจะ ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่มันจะดังเกินครับ ครับ ก็ balance ถือว่ามาดีนะครับ ฟังตีคอร์ด ครับตัวนี้ก็ราคา 4,700 นะครับรวมส่ง นะครับ แล้วก็มีกระเป๋า นะครับแล้วก็ ผ้าเช็ด แล้วก็ปิ๊ก ก็พวกนี้ก็แถมให้ทุกตัวอยู่แล้วครับ ก็มาลองเสียงได้ครับที่ร้านโฟล์คมิวสิคสัตหีบ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ